สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะ พบกับ Pimme สะใภ้ตุรกีนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณผู้ชมเดี๋ยวพิมพ์จะอ่าอ่าระวังครับลูกกำลังจะพาลูกชายไปเที่ยวทะเลนะคะ ทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ลูกชายวัยซนของแม่ระวังนะครับลูกจะพาไปเที่ยวทะเล จะว่าเป็นครั้งแรกก็ว่าได้จะว่าเป็นครั้งที่สองก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าครั้งแรกที่เข้าไปเขายังแบบแบเบาะอยู่เลยตอนห้าเดือนที่ไป อ่าทะเลใต้ปีที่แล้วนะคะ ปีนี้ก็คือเขาชอบเล่นน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาลูกชายไปเล่นน้ำคิดว่าคงไม่อยากจะขึ้นจากทะเลแน่นอนเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงวันหยุดบายรัมของชาวตุรกีคือหยุดยาวค่ะ แล้วก็ ทุกคนทุกครอบครัวนี้ก็จะชอบออกนอกบ้านนะคะ เป็น เป็นค่านิยมของคนตุรกีเลยนะคะ ถ้าวันหยุดคือจะต้องออกนอกบ้านกับครอบครัวไปปิกนิกบ้างขึ้นเขาบ้างไปทะเลบ้างนะคะ ตกปลาบ้างอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าครอบครัวพิมพ์มีคลิป แต่ละคลิปเดี๋ยวจะทำแล้วจะทยอยลงให้คุณผู้ชมดูนะคะ แต่วันนี้เราไปทะเลกันก่อนไปค่ะ ซีเจไปลูกไปจะไปทะเลนี่ไงครับ คนจะไปทะเลพร้อมยังลูกป่ะ let's go ให้ดิโก้ปะปาเน่ด้วยปะปะหมวกไม่ชอบ ไม่ชอบอะไรอยู่บนหัวนะคะ ลูกชาย โอเคค่ะ เอ่อตอนนี้ก็เริ่มออกเดินทางแล้วนะคะ ตัวเล็กก็เริ่มหาววอดๆแล้ว นางชอบแอร์นะคะทุกคน เจอแอร์ป๊าป๊าขับรถนางก็จะหาวแล้วก็จะหลับยาวไปเลยนะคะ ใช่ไหมครับลูก หืมขยี้ตาแล้วครับ เนาะ <laughs>
Afiyet olsun. Ama soğumuş.
ขอบคุณครับ เราจอดกินข้าวข้างทางนะคะ ส่วนน้องซีเจหลับอยู่ในรถค่ะ
Deniz
หิวค่ะ
Gel.
นั่งกินข้างป่าเนี่ยแหละค่ะทุกคน แต่ว่าทางรัฐบาลก็จะมีโต๊ะโต๊ะโต๊ะให้เป็นหย่อมๆหย่อมๆสำหรับอ่าตรงไหนที่มีร่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าใครเดินทางไกลก็สามารถพักผ่อนก่อนได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถึงทะเลแล้วนะคะทุกคน น้องซีเจก็จะตะกายลงทะเลใหญ่เลยนะคะ นี่ เอ๊ะชอบไหมครับลูก อี อีชอบใหญ่เลยสินั่นแหละฮะไม่กินนะครับลูก เย้ เย้ โอเค เออชอบชอบ สรุปแล้วก็ชอบนะคะ นางก็ชอบแบบ adventure แบบขาลุยอยู่แล้วนะคะ น้องซีเจเนาะใช่ไหมครับผมเข้าตามันแม่มัดให้ไหม
P P.
วันนี้ก็จะเป็นแค่เป็นวันหยุดใบลำนะคะ คนยังไม่เยอะแต่เสาร์อาทิตย์นี่ก็คือคนแน่นเลยนะคะ ทุกคนค่ะ แฟนพิมพ์กับลุงก็มาตกปลาเหมือนเดิมนะคะ ของเต็มรถเลยนะคะ วิ่งขึ้นวิ่งลง แฟนพิมพ์นี่เหนื่อยทุกงานนะคะแผนกเสบียง ของกินลูกของกินเมียของกินตัวเอง แล้วก็ไหนเจ้าของตกปลาอีกนะคะ วิ่งขึ้นวิ่งลงนะคะ อันนี้เสบียงลูก ตอนนี้แดดยังแรงๆอยู่นะคะ เดี๋ยวพอแดดซาน้องซีเจถึงจะได้ลงเล่นทะเลนะคะ แต่ดูนางก็ happy นะคะทุกคน เดี๋ยวทีนี้เรามาดูเสบียงของเรานะคะ ว่ามีอะไรมากินบ้าง วันนี้ไม่ได้มาเป็นกับข้าวนะคะ เป็นของกรุบกรุบเคี้ยวๆนะคะ อันนี้เป็นพวกเครื่องเย็นเนาะ นม เจลลี่นะคะ ช็อกโกแลต นี่ก็ของกินเคี้ยวเพลินๆ แล้วก็ของลูกนะคะ
Anlama.
หึ
Anla.
อันนี้จะหวานไหมอ๋อเยอะ ไหนคุณลุงจะได้ไหมปลาเห็นบอกได้แล้วหนึ่งตัว โกหก โอ้ Çok güzel. Bravo. Bravo. ปลานี่อร่อยมากเลยนะทุกคน แพงด้วยนะ โอ้ยหมานคักหมานคัก ไหนเอามาโชว์สิคุณลุง เร็วเล็กมาอ่าอุ้ยตัวเบอร์เริ่มเลย โอเค
Gelme lan. Gelme. Tay karpuz.
ซื้อ
Deniz bak deniz. Oo bak.
โอ้
Baby karpuz.
<laughs> Take care, take care.
Baby karpuz.
ลูกชาย
Beriye beriye.
ดีๆสิลูก กินดีๆเนี่ยอ่ะแม่แม่ให้ป้อนเนี่ย
Oo çok su, çok soğuk. La işte. İster misin diye?
กิน กินแตงโมครับ โอ้ ได้อีกแล้วนะคะทุกคน โอเค
Ne atıyorsun lan?
ปลา สด
Balık bak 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 balık. Marmar mı? Bak balık balık. He. Hem ufak ufak minik.
ตัวเล็กๆอย่างนี้คือโยนทิ้งนะคะ ไม่เอานะคะทุกคน
Salacağım şimdi. Bak oğlum bak. Bak balık. Tamam tamam.
ลูกตัวที่รักจ๊ะ
Tamam okey.
โยนทิ้งกี่ตัวแล้วเนี่ยวันนี้ มันหนาว มันหนาว ก็สรุปแล้วว่าวันนี้น้องก็ยังเล่นทะเลไม่ได้อยู่ดีนะคะ เพราะว่าทะเลค่อนข้างลึก แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะทุกคนคลื่นแรงเกินไปนะคะ อาจจะต้องเป็นไปเป็นทะเลที่อื่นที่มัน ตื้นกว่านี้ เพราะว่าตรงนี้ที่มันตกปลาได้ เพราะว่าทะเลมันค่อนข้างลึกนะคะทุกคนนะคะ ก็เลยแค่ให้น้องแค่เฉียดๆเฉยๆนะคะ แต่ก็ไม่ยอมอยากจะลงอีกนะคะ ทุกคนเห็นไหม